วิธีนะครับจัดโปรไฟล์นะครับใน Tinder ให้ได้สาวนะครับ อันนี้ก็มีลูกศิษย์นะครับผมมาปรึกษาอย่าเพิ่งเรียกว่าลูกศิษย์เลยไม่อยากเป็นอาจารย์นะครับเดี๋ยวมันดูแก่นะครับเขาเรียกงี้ก็เลยแกล้งแซวไปเฉยๆนะครับก็ตามรูปเลยนะครับก็ช่วยแนะนำเขาไปนิดหน่อยนะครับก็คลิปนี้ก็เลยจะมาทำบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไงดีนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้คิดคนเดียวนะครับอันนี้ก็แอบถามสาวๆมาในแบบหลายๆคนที่คุยนะครับก็เลยมาสรุปให้ฟังคร่าวๆได้แบบนี้นะครับหนึ่งนะครับผมรูปนะครับอย่างแรกเลยแน่นอนว่าผู้หญิงเนี่ยคงไม่ปัดลงมาอ่านไบโอเราก่อนดูรูปแน่ๆนะครับสิ่งที่ทำอย่างแรกเนี่ยก็คือดูรูปก่อนนะครับส่วนเรื่องรูปอะครับผมบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับต่อให้เราจะจัดได้เทพขนาดไหนถ้าหน้าเราไม่ตรงสเปคเขาอะครับมันก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับเข้าใจตรงกันนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้านะเราจะดูตัวเองอะครับประเมินตัวเองก่อนว่าอะไรที่เราจะโชว์ผู้หญิงได้ทำให้เขาชอบได้ภายในหนึ่งถึงสองรูปแรกนะครับแน่นอนนะครับถ้าคุณหน้าตาดีหุ่นดียัดมาเลยตั้งแต่รูปแรกนะครับและเขาก็จะแค่แบบปัดถัดๆไปนิดนึงว่าแบบเออโอเครูปจริงเปล่าวะนะครับตรงปกจริงเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่ถ้ารูปสองรูปแรกเนี่ยคุณผ่านนะครับเขาก็จะปัดดูยันรูปสุดท้ายนะครับในบางคนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรูปที่หนึ่งนะครับผมแนะนำว่ารูปไหนก็ได้ที่คุณคิดว่าตัวคุณเองครับดูดีที่สุดนะครับจะหน้าตาหล่อสุดหุ่นดีโชว์ซิกแพคหรือแต่งตัวดีสุดก็เอาพวกนี้ครับขึ้นอันดับแรกเลยนะครับแต่ขอไว้อย่างหนึ่งไอ้รูปที่แบบว่า เนี่ย ชูสองนิ้วเนี่ยนะครับไม่ต้องนะครับคือมึงเป็นผู้ชายเนี่ยไม่ต้องชูสองนิ้วแบบนี้นะครับมันดูแบบมึงคิดได้แค่นี้หรออะไรเงี้ยนะฮะอันเนี้ยไม่แนะนำนะสองนิ้วเนี่ยนะฮะต่อมานะครับหลังจากที่ตกเขารูปแรกเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเขาไม่ปัดเราทิ้งนะครับต่อมาก็คือไลฟ์สไตล์นะครับอวดรวยนะครับอันเนี้ยมันแน่นอนเลยแต่อวดแบบไม่ดูว่าอวดนะอันนี้เข้าใจกันใช่ไหมครับเพราะถ้าอวดแบบโจ่งแจ้งอะครับเช่นแบบคุณถ่ายรูปแบบพวงมาลัยรถแบบ Porsche พวงมาลัย Benz บี เอ็ม อะไรพวกเนี้ยมาลงเลยนะครับแน่นอนนะครับเขาก็จะมองว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่งมีตังค์แต่คุณก็จะได้แต่ผู้หญิงที่มองคุณเพราะมีตังค์เพราะรวยเนี่ยนะครับแต่คนที่เขามีเงินอยู่แล้วนะครับเขาก็จะเฉยๆนะครับเพราะเขาก็จะเหมือนกับว่าแบบเออก็เขามีเหมือนกันอะมันไม่เห็นว้าวอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมแนะนำว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่มันดูดีดูแพงแทนก็ได้นะครับหรือเป็นอะไรที่คุณคิดว่ามันว้าวสำหรับแบบสาวๆอะครับถ่ายรูปคู่กับวัดไม่ต้องนะเออเพราะจากที่ผมได้มาครับแม่งไม่มีใครไม่มีสาวคนไหนเนี่ยชวนกูเข้าวัดสักคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นรูปถ่ายคู่กับวัดเนี่ยผมคิดว่ามันไม่จำเป็นนะครับตัดทิ้งไปได้เลยนะครับรูปที่หนึ่งรูปที่สองนะครับเราโชว์แล้วทีนี้รูปหลังๆนะครับก็จะแล้วแต่เราแล้วนะครับเพราะถ้าเขาปัดเราหนึ่งไปสอง สองไปสามแสดงว่าเขาสนใจเราแล้วเขาไม่ปัดผ่านนะครับทีนี้คุณก็หารูปอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่า มันมาย้ำแบบความเป็นตัวคุณจริงๆนะครับหรือที่ทำให้ตัวคุณมันดูดีครับแค่นั้นเลยนะครับรูปใน Tinder จริงๆผมอะครับใช้รูปที่เห็นหน้าผมอะครับแค่สองรูปเองนะครับที่เหลือก็แค่ไลฟ์สไตล์นะครับที่คิดว่าแบบเฮ้ยโอเคสาวเห็นอยากลองอยากแบบชอบแบบเราอะไรเงี้ยนะฮะสองนะครับ bio ของเรานะครับหลังจากที่คุณผ่านในขั้นแรกแล้วในหลายๆคนเขาก็จะดูแค่รูปนะครับแต่ถ้าคุณใช้จากรูปเนี่ย ก็เหมือนว่าก็ดูจากรูปเสร็จก็กดแล้วนะฮะแต่ก็จะมีแค่แบบส่วนน้อยที่เขาจะเลื่อนลงมาอ่าน bio ประกอบนะครับที่นี่การเขียน bio จำไว้นะครับว่าไม่ใช่เรซูเม่นะครับถ้าเกิดคุณเขียนในแนวเรซูเม่มันก็ดูน่าเบื่อนะครับเพราะฉะนั้น คุณหน้าผ่านแต่คุณอาจจะตกตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคทีเนี้ยการเขียนแบบนั้นนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับผมคุณเป็นแบบไหนนะครับหาแบบไหนถ้าคุณอยากได้แบบนั้นเนี่ยเขียนลงไปให้ชัดนะครับอย่าง เอฟ ดับเบิลยู บี นะครับคนที่หาอยู่แล้วก็จะแอดคุณมาเพราะว่าคุณชัดเจนนะครับแต่แบบเนี้ยถ้าคุณไม่หล่อจริงดูไม่ดีจริงไม่ได้แบบเป็นส่วนที่เขาแบบชอบจริงๆนะครับมันจะเป็นแค่ส่วนน้อยอะครับที่จะได้นะครับเพราะผู้หญิงจะคิดว่าไอเนี้ยก็แค่เข้ามาหาคนเอานะครับไม่รู้ เอาแบบได้มากี่คนแล้วแม่งอันตรายว่ะอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยนะครับถ้าผมแนะนำนะถ้าเกิดสาย F ก็เขียนชัดเจนไม่เป็นไรช่างแม่งกูไม่ได้นี่แต่ถ้าเกิดสำหรับคนทั่วไปนะครับผมจะแนะนำว่าเขียนให้ดูดีนะครับดูดีแบบกว้างๆนะครับไม่ต้องเจาะจงอะไรนะครับเพราะถ้าคุณเจาะจงเกินไปเนี่ยครับผู้หญิงก็จะคิดมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับผมแนะนำเป็นกลางๆนะครับผมเพราะถ้าคุณไม่เน้นหาแฟนนะครับคุณก็จะต้องพร้อมโยกไปโยกมาได้นะครับเพื่อให้สาวๆเนี่ยกดแมทคุณมาก่อนนะครับส่วนไอ้ตรงที่แบบคุณเห็นไหมมันจะมีแบบเอ้ยอยากมีรูปเจอหน้ากันดีกว่าหาความสำคัญแบบไหนตรงนั้นนะผมคิดว่าไม่ต้องไปใส่หรอกคือใส่ไปคือมันอาจจะเป็นการที่แบบว่าเจาะจงเกินไปนะครับไม่ต้องไม่ต้องนะครับผู้หญิงสมัยเนี้ยลองดูนะครับแทบทุกคนอาจจะติ๊กว่าไม่อยากมีลูกนะครับเออเพราะฉะนั้นตรงนั้นนะเราไม่จำเป็นต้องไปใส่นะครับผมเผื่อๆให้ตัวเราเองไว้ก่อนนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับถ้าคุณไม่ได้สมัครรายเดือนนะครับอย่าลืมที่จะทิ้งที่จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับเช่น ไอ จี นะครับเพราะว่าบางคนนะครับสาวๆหลายคนผมเชื่อว่ามันไม่ได้สมัครรายเดือนไม่ได้สมัครโกหรอกนะครับแต่บางทีเขาว่าเอออยากจะแบบคุยแหละแต่ก็ไม่รู้ไม่มีทางติดต่อเขาอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่แม่งโง่ว่ะอะไรเงี้ยกูชอบมึงเดี๋ยวกูไม่รู้ติดต่อไงแล้วกูทำไงเพราะฉะนั้น ไอ จี มันทิ้งไว้ได้นะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ ละกันเนอะนะครับไม่ค่อยมีอะไรเยอะอันนี้นะครับใครมีวิธีอะไรอย่างอื่นนะครับก็ลองเสนอแนะนำมาบอกเพื่อนๆเข้ามากันได้นะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดซับให้เหมือนเดิมนะครับผมกลุ่ม ไลน์ OpenChat นะครับ ไลน์ โอ เอ ก็ทักเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดมีอะไรอยากปรึกษานะครับ